สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรูปไข่พระอาจารย์มั่นนะครับ วัดบวรนิเวศวิหาร หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2520 นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็แบ่งออกเป็น2พิมพ์นะครับ มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เข้าพิธีเดียวกับพิธีกิ่งภูริทัตโตนะครับ เหรียญส่วนเหรียญก็จะมีเป็นรูปพระอาจารย์มั่นนะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก แล้วก็เป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญนี้ต่อโค้ดนะครับ โค้ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อโค้ดแบบนี้ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์หลวงปู่แหวนนะครับ ดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นอัฐบริขารนะครับ แล้วก็มีคาถานกยูงทองนะครับ ของหลวงปู่มั่นนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ถ้าท่านใดพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้เลยนะครับ ดูขอบกันนะครับ ขอบตัดก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เหลือแต่พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์ใหญ่ตอนนี้ไม่มีนะครับ เลยทำแต่พิมพ์เล็กให้ดูก่อนนะครับ ยังไงถ้าได้พิมพ์ใหญ่แล้วเดี๋ยวก็จะมาทำพิมพ์ใหญ่ให้ดูอีกทีนะครับ ครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ